สวัสดีครับ พบกับผมทั่วไทยไปกับบิ๊กแอ๊ดเช่นเคย มีความสุขกับการได้มาทำบุญนะครับ ที่วัดเทพพลตลิ่งชันกรุงเทพ โชคดีมากๆ โชคดีมากๆนะครับ นอกจากได้สักการะบูชาหลวงพ่อปาน หลวงพ่อฤาษีลิงดำ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับ งดงามเด่นเป็นสง่ากลางวัดเลยนะครับ ที่นี่จัดไว้ได้สวยงามมากๆ และก็ยังได้ กราบสักการะขอพรเป็นสิริมงคลกับ หลวงพ่อเงินไหลมาเทมานะครับ หลวงพ่อ ปางอุ้มบาทองค์สีทองงดงามมากๆ วันนี้โชคดีจริงๆครับ ขึ้นมาถวายสังฆทานแล้วก็พบหลวงพ่อท่านเจ้าวาดนะครับ ท่าน มอบพระ ให้ผมหนึ่งองค์นะครับ ตื่นเต้นมากๆเลยนะครับ ท่านยังตั้งจิตอธิษฐาน นะครับ พระที่ให้ผมมานี่ต้องบอกโอ้โหขนลุกเลย นี่ผมได้เป็นองค์แรกนะครับ เป็นองค์แรกนะครับ หลวงท่านให้ พระ หลวงหลวงปู่เทพโลกอุดร ท่านบอกเป็นพระกุนะครับ ได้มาจาก การเดินธุดงค์นะครับโอ้ยนานแล้วนานแล้วนะครับ ในป่าในเขานู่น ผมก็เลยบอกว่าหลวงพ่อครับมีกี่ปางกี่แบบครับ หลวงพ่อก็บอกว่าไปดูที่ นู่นเลย นี่ศาลา หลวงปู่เทพโลกอุดร มีประชาชนและผู้ศรัทธามากราบไหว้ สักการะกันสม่ำเสมอนะครับ ผมก็บันทึกภาพมาให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับศาลาหลวงปู่โลกเทพอุดรต้องบอกว่าสวยงามมากๆ เป็นพญานาคคู่เลยนะครับนะครับสองฝั่งเลย ผมก็มากราบสักการะมีความสุขขนลุกนะครับ ชื่นใจในบุญกุศลวันนี้ได้ไปถวายสังฆทาน ถวายพระพุทธรูป และก็ยังได้หลวงพ่อ หลวงปู่เทพโลกอุดร ซึ่งเป็นพระกุอีกต่างหากนะครับ ปางยืนสวยงามมากๆ หลวงพ่อเจ้าวาดท่านใจดีจริงๆนะครับ ก็อยาก แนะนำหรือว่าอยากเชิญชวนนะครับ ไปร่วมทำบุญกุศลบารมี ไปไหว้พระขอพร นะครับ หลวงพ่อ เงินไหลมาเทมานะครับ เป็นสิริมงคลมากๆ ทุกท่านต้องโชคดีมีความสุขนะครับ โชคดีเหมือนบิ๊กแอ๊ดแน่ๆนะครับ ที่ได้ หลวงปู่เทพโลกอุดร มาบูชาที่หิ้งพระนะครับ นะครับ โอกาสดีๆ หรือว่าท่านไหนมีประสบการณ์เรื่องราวของหลวงปู่โลก หลวงปู่เทพโลกอุดร ญาติมา เล่าสืบต่อไปนะครับ ให้เพื่อนๆในสมาชิกและผมเองได้ฟังได้รู้เพิ่มเติมขึ้นอีกครับ หลวงปู่เทพโลกอุดร อุดรครับ ไปกราบสักการะเป็นสิริมงคลได้ครับ ก็ขอเชิญนะครับ รับรองมาแล้วต้องถูกใจประทับใจแน่ๆนะครับ สำหรับที่นี่ครับ วัดเทพพล ตลิ่งชันกรุงเทพมหานคร แวะมานะครับ มีความสุข โชคดีเฮงๆด้วยกันนะครับ